ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกทุกท่านนะคะ วันนี้มาดูหมูหนาว เล่นชิงช้าโดยมีคุณยายยืนเฝ้าอยู่ใกล้ๆค่ะดู ชิงช้าที่เก่าที่เดิม คุณยายกลัวหลานจะหงายหลังใช่ไหม เมื่อกี้เมื่อกี้เล่นอยู่คนเดียวค่ะ แล้วทีนี้ก็ นั่งไปนั่งมา นั่งเล่นอยู่คนเดียวยายเลยมาดู ใช่ไหมยายเลยมาดูเลยพี่หนาวทำอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย ยายทำชิงช้าหนาวขาดน่ะ ใช่ไหมลูก ยายทำชิงช้าหนาวขาดเลย นู่น ชิงช้าหนาวขาดเลย เขาจะนั่งค่ะแม่แม่จะนั่ง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หันก้นหาที่นั่งก่อน คุณยายก็ยืนเล็มกิน ยอดไม้ใกล้ๆ มาแล้ว
หนาวหนาว หนาวถอยลูก หาถอยเอาไว้เลยจ้า เอาไปไหนไปไหนไปไหนวันนี้วันนี้ยายพามาเดินเล่นบอกวันนี้ฮะลูกฮะ ยายพามาเดินเล่นบอก ไหนยายยายเป็นไรนะ ฮะ ยายกดให้พ่อจ๋าพ่อจ๋า พ่อจ๋าพ่อจ๋าใจ ไม่ฟังยายบอกฮะ ยายกดให้พ่อจ๋าแล้วทำไง ไม่คุยกับแบงค์แล้ว ยาย ยาย แบงค์ขอโทษ ขอโทษนะยายเด้อ
ดูค่ะแม่แม่ดูสิ พ่อไม่เลียวพ่อเร็วๆเด้อ มันใช่ที่เล่นไหมนี่ฮะ มันใช่ที่เล่นไหม แม่วาตีเลยดูสิดูสิ มันจะตก จูเนียร์ มันจะตกลูกถอยแล้วถอยถอยถอย โอ้ยนอที่แบบเยอะแยะไม่เดินนะ ที่เยอะแยะไม่เดินนะ เยอะแยะไม่เดินไม่เดินไม่เดิน วุ่นวายแบบวุ่นวายแห้ง ดื้อแบบบ่เขาเรื่องแห้งอีหลี จะตกอี เนี่ยฮะนะไปดื้อดื้อขนาดเลยลงมาเร็ว โจ แน่แน่จะไปนั่งตรงนั้นด้วยดูสิ โอ้ย กูคือขั้นเขียวอยากตีคนเถอะเด้ ไหนพ่อ ดูสิ ค่อยๆค่อยๆ ดูสิ ดูสิ แบ่งไม่เลี้ยวในแบ่ง บ่ไหวแล้วดื้อเกินไปแล้วเล่นแนวบ่แนวอันตราย เล่นที่อันตรายนี่ เราเรียกก็ไม่ยอมลงด้วยนะนี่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  นี่ แม่แม่เขาดูอยู่แม่แม่เขาเสียววูบวาบอยู่นี่จูมาละมานี่นี่เอาขนมกับแม่มาลงมานี่มา นี่จูนี่จูนี่จูลูกมามาแล้วกินโอชิแล้ว เร็วเร็วลูกเร็ว คิดว่าตัวเองเป็นเลียงผาเหรอฮะดูสิดูสิแล้วไม่ลงด้วยนะ แล้วไม่ลงด้วยนะนี่จูมาเอานี่มาลูกมา นี่จูนี่จูจูจูมานี่มาลูกคนเก่งมา มานี่นี่จูเอานี่มา นี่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 จูนี่จูนี่ดู ดูนี่เอานี่มาลูกมาค่อยๆมา ค่อยๆลงมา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  มาคนเก่งมา มากับแม่มาเร็วเร็วลูกเร็ว อึ๊บค่อยๆลูกค่อยๆมาลูกมามันจะตก แม่แม่เขาจะ เพี้ยให้แล้วนี่ มาลูกมามามาเออค่อยๆค่อยๆ มามากินตรงนี้ดีกว่า มาลูกมา โอ้แม่แม่เอ้ย ใจหายใจคว่ำกับจู <laughs> ใจหายใจคว่ำกับหมูจูกว่าจะล่อลงมาได้ ดื้อค่ะแม่แม่เรื่องปีนป่ายเนี่ยกลัวมันจะพลาดล่วงสักวันจู จะทำแบบนี้อีกลูก แล้วชอบด้วยนะแบบไต่แบบปีนแบบไต่นี่ ไปละไปตรงนู้นอีกละ ไปละ ไปละไปยืนตรงแท่นหินโชว์ โชว์ความงาม เออนั่นแหละยืนโชว์ความสวยอยู่นั่นแหละ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ มาคุมลูกสาวค่ะแม่แม่ซน วันนี้ซนมาก ซนกว่าทุกวันคือไม่ฟังเลยไม่สน พ่อกินข้าวก็ไปกวนพ่อกินข้าว เรียกก็ไม่มาเนี่ย ไม่รู้จักที่เจ็บตัวนะนี่ มาลูกมา ไปหาแม่วาปะ